สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ปลายนา Channel นะครับวันนี้ ผมจะพามาดูรีวิวเกี่ยวกับหญ้าที่ปลูกไว้นะครับเป็นหญ้าหวานอิสราเอล นะครับก็คือปลูกไว้อายุประมาณสักประมาณ1เดือนแล้วนะครับ บางท่านก็จะสงสัยนะครับว่า1เดือนมันน่าจะโตกว่านี้ ไหมนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการปลูกของผมเนี่ยเป็นการปลูกแบบ ขี้เกียจนะครับเป็นการปลูกแบบขี้เกียจก็คือปลูกเสร็จแล้วก็ให้เทวดาดูแลนะครับ <laughs> เป็นการปลูกแบบเทวดาคนดูแลก็คือเป็นเทวดาเนาะ ก็ดูว่าจากที่ผมทำ ร่องนะครับร่องปลูกประมาณนี้นะครับยาวนู่นนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็อายุ1เดือนนะครับ1เดือนนี้ก็น่าจะประมาณสัก ศอกหนึ่งได้นะครับศอกหนึ่งได้นี่จะเป็น ตอของมันเนาะตอของต้นหญ้านะครับ นี่จะเป็นต้นหญ้า เห็นไหมเอ่ยนะครับ แล้วก็กำลังแทงหน่อขึ้นมา นี่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลที่ผมปลูกเยอะเพราะว่า มันให้โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงกว่าทุกหญ้าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือวัวนะครับที่คอกผมชอบกินมากเลย ก็เลยเอาใจเขาหน่อยเนาะก็เลยต้องปลูกเยอะนิดนึงนะครับ นี่ก็คือแปลงที่ปลูกโดยจะทำเป็นร่องแบบนี้นะครับยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็อายุประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนก็จะให้โตประมาณสัก ฟุตหนึ่งได้นะครับ ก็จะพาไปดูเรื่อยๆ ตัวที่อุดมสมบูรณ์ก็ ประมาณสัก50เซนได้แล้วนะครับตรงนี้ ตัวอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ปลูกไม่ยากหรอกครับปลูกแล้วผมก็ปล่อยให้เทวดารดน้ำให้นะครับ ใส่ปุ๋ยเรียกว่าใส่ปุ๋ยคอกครั้งเดียวตั้งแต่ปลูกนั่นแหละนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เทวดารดน้ำให้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ผมก็จะเสียบเซาะร่องไปตามร่องสวนของผมเนาะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับจะเป็นแบบนี้ยาวไปถึงนู่นนะครับจะเห็นนู่นนะครับ นี่เลยนะครับ ใครที่กำลังเลี้ยงวัวนะครับ คิดจะปลูกหญ้าก็ปลูกแบบนี้ก็ได้ครับปลูกแบบ เอาท่อนพันธุ์มาปลูกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยแล้วนะครับจะให้มันขึ้นเอง ในระหว่างร่องเขาก็จะมีหญ้าหวายนะครับหญ้าหวายก็เกิดขึ้นเห็นไหมครับ หญ้าหวายเพียบเลย ตรงนี้เลยเห็นไหมเอ่ย มีหญ้าหวายเพียบเลยนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์ครับที่สวนผมมีทั้งหญ้าหวายหญ้าหวานเนาะ ก็ฝั่งนู้นก็กำลังจะปลูกนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะเห็นพวก อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะปลูกสับระหว่างต้นกล้วย ต้นฝรั่งต้นมะพร้าวเนาะ ปลูกสับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีทุกร่องครับ มีทุกร่อง เรียกว่า ทุกพื้นที่นะครับ ไม่ปล่อยให้ว่างเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกเดือนนึงจะมารีวิวให้ดูว่าขนาดของหญ้าหวานมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ จะยาวแค่ไหนจะโตแค่ไหนนะครับ เน้นย้ำก็คือปลูกแบบ ไม่ต้องรดน้ำนะครับรดน้ำครั้งเดียวตั้งแต่ปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เทวดาดูแลเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปรีวิวเกี่ยวกับการปลูกหญ้าหวานนะครับ ปลูกง่ายๆสไตล์หัวไร่ปลายนานะครับ ไปกันแล้วนะพบกับ EP หน้านะครับ